วันนี้ FG นะครับผมก็ขอเสนอโจทย์ เป็นโจทย์ คณิตนะครับผมทั่วไปนะครับก็เป็นเบ็ดเตล็ดเนาะก็อาจจะรวมเรื่องนี้มาครับผมแต่นี้น่าจะเป็นของพิทาโกรัสครับผมเราก็มาดูกันครับผมข้อแรกรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งมีด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งยาว15เซนติเมตรและด้านตรงข้ามมุมฉากยาว25เซนติเมตรนะครับผมแล้วรูปสามเหลี่ยมนี้มีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตร แล้วก็มาหาเลย ผมโดยไม่ต้องวาดรูปครับ เราคิดตามหลักความจริงนะครับผมถ้ามันเป็นด้าน มุมฉากเนี่ย แล้วก็เนี่ยมันอันนี้คือสมมตินะนี่อันนี้คือด้านตรงข้ามมุมฉากอันนี้คือด้านประกอบมุมฉากนี่ตรงนี้ ครับผมก็สมมุติให้ตรงนี้เป็นเท่ากับ15ตรงนี้เท่ากับ25นะครับผมแล้วตรงนี้จะเท่าไหร่ผมเราก็เขียนโจทย์เลยครับเขียนตามพิทาโกรัสเลยครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับผมกำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมฉากกำลังสองบวกด้านประกอบมุมฉากกำลังสองนะครับผม มาตั้งเลย ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ25กำลังสองเท่ากับ 15กำลังสอง บวกกับ a สมมุติว่าเป็น a นะครับผม a กำลังสอง จะได้เท่าไหร่ นะครับ25กำลังสองเนี่ย จะได้ประมาณ625นะครับ โอเค แล้ว15กำลังสองได้เท่าไหร่ก็ได้225นะครับ จุด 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 บวกกับ a กำลังสองนั่นเอง เราจะได้เท่าไหร่นะครับเราก็ย้ายทำการย้ายข้างเลยผมเอา625เนี่ยมา บวกกันมาลบกับ225นะครับ ก็จะได้เอามาลบกันเลยนะครับตรงนี้ก็จะได้4 0 0 4 0 0แล้วก็ a กำลังสอง ซึ่ง400เรา ก็ถ้าเราถอด square root มานะครับผมก็จะเท่ากับประมาณ20นั่นเอง ผม มันไม่ใช่ 20นั่นเองนะครับผมสำหรับ A แล้วก็หาพื้นที่ รูปสามเหลี่ยมเลยนะครับผม สูตรก็คือ1ส่วน2คูณสูงคูณฐานครับคูณฐานคูณสูง1ส่วน2คูณสูงสูงเท่ากับ15ฐานเท่ากับ20ซึ่งเราเพิ่งหาเมื่อกี้ ผม20แล้วเราก็ทำการตัดครับ2ตัด20ครับผมได้10 10คูณกับ100คูณกับ15นะครับผมเท่ากับ150ซึ่งข้อนี้ตอบข้อ3นั่นเองนะครับผมเราก็ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะครับผม บ้านของนิชาอยู่ทางทิศตะวันออกของบ้านข้าวปุ้นซึ่งอยู่ห่างกัน28กิโลเมตรและบ้านของต้องตาอยู่ทางทิศใต้ของบ้านข้าวปุ้นซึ่งอยู่ห่างกัน21กิโลเมตรบ้านของนิชาอยู่ห่างจากบ้านของต้องตากี่กิโลเมตร เรามาเริ่มเลย เดี๋ยวเราก็ต้องวาดแผนที่ก่อนนะครับ ให้บ้านของนิชาเป็นสีแดง นี่คือบ้านของนิชา และ บ้านของนิชาต้อง อยู่ทางทิศตะวันออกของบ้านข้าวปุ้น บ้านข้าวปุ้นทิศตะวันออกทิศตะวันออกอยู่ฝั่งขวา นะผมถ้า สมมุติว่าผมเป็นกระจกของคุณนะครับ ดูผมอย่างนี้นะครับผมก็คือทางนี้นะครับผมทางตะวันออก นะครับ เราก็จะต้อง ตะวันออกนะครับผมถ้าไตกระดานด้วยก็จะเท่ากับว่าต้องหันไปฝั่งนี้ ปึ๊บ ครับผม นี่เป็นบ้าน ของ ข้าวปุ้นนะครับ ข้าวปุ้นอยู่นี่ จุดๆและระยะห่างทั้งหมดอยู่ที่28กิโลเมตร โอ้ไกลเหมือนกันครับเนี่ย28และบ้านของต้องตาอยู่ทางทิศใต้ของบ้านข้าวปุ้นนะครับผมซึ่งอยู่ห่างกันประมาณ21กิโลเมตร บ้านต้องตาขอเป็นสี น้ำเงินครับผม เดี๋ยวเราวาดเส้นก่อนนะครับทิศใต้แน่นอนลงข้างล่าง ปึ๊บแล้วก็ บ้านของต้องตา นี่นะครับบ้านของต้องตา ซึ่งระยะห่างอยู่ที่ประมาณ21กิโลนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ แล้วระยะห่างของบ้านเนี่ยบ้าน นิชากับบ้านต้องตาเนี่ยห่างกันเท่าไหร่เนี่ย นี่ก็คือจากสีแดงเป็นสีน้ำเงินเนี่ยเท่าไหร่ ผมแล้วก็ทำการขีดจบปุ๊บอ้าวเราก็จะได้เลยครับผมเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วก็ใช้สูตรพีทาโกรัสหาได้ นะครับผมเราจะได้ บ้านของนิชา นะครับ เส้นตรงนี้นะครับผม ก็ยกเป็น A กำลังสอง เท่ากับ28กำลังสอง บวกนะครับ บวกพูดผิด บวก บวก21กำลังสองนะครับ เรามาดูกันแล้วได้เท่าไหร่ก็ตั้งเลยนะครับอย่างแรกก็หาก่อนนะครับว่าถ้ามันคูณกันจะได้เท่าไหร่ยกกำลังก็เอายกกำลัง28ก่อนนะครับผม8 6 2 8 5 20 8 5 4 8 6 4 8 7 5 6 8 8 64 8 1 8 8 2 16 16ก็เป็น22 8 1 8 8 2 16 2 1 2 2 2 4โอเค ก็บวกกันครับ4 8 7 4 8 7 7 8 4นะครับ นี่7 8 4 7 8 4บวกกับ21กำลังสองครับหา7กำลังสอง 1 1 1 2 1 2 2 1 2 2 2 4บวกกันก็จะได้4 4 1นะครับ4 4 1แล้วก็นำมาบวกกันอีกทีครับ ชึบชึบก็จะได้4บวก1 5 8บวก4เป็น12ก็7บวก5นะครับผม ก็จะได้10 12 1 2 2 5นะครับ 1 2 2 5ซึ่ง 1 2 2 5เนี่ยจะเท่าถ้าเราถอด square root นะครับผมก็จะได้ ประมาณ35นะครับผม ซึ่งระยะห่างของนี่นะครับผมก็จะเท่ากับ35นั่นเองซึ่งข้อนี้ก็ตอบข้อ1นั่นเอง ผมเราก็ไปดูข้อต่อไปกันครับผมนัดต้องการตัดกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากควรตัดกระดาษด้านละกี่เซนติเมตรจึงได้กระดาษ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากเท่าที่ต้องการนะครับผม ซึ่งเราค่อยๆหาไปทีละโจทย์เลยนะครับ เราก็ต้องคำนวณนะครับผมว่าได้จริงหรือเปล่า เราก็มาดูเลย แน่นอนครับ รูปด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยจะต้อง เป็นตัวเลขที่จำนวนเยอะสุดนะครับผมซึ่งเราก็มาดูตั้งแต่ คำตอบ1นะครับผม26กำลัง2เท่ากับ24กำลัง2บวกกับ10กำลัง2ครับ ไม่ได้เราก็ต้องหา26ก่อน26 26ไม่อยู่ในนี้ด้วยนะครับ26 6กำลัง2 26กำลัง2นะครับ6 1 6 2 5 36 36 6 1 6 2 12 6 1 6 2 12 2 1 2 2 2 4แป๊บนึงนะครับผมจะลืมอะไรนิดหนึ่ง6 1 6 1 5 36โอเคลืมเพิ่ม1ไปตัวหนึ่ง5ไปครับ1 3 6ครับ โอ้ไม่ใช่ หนึ่งครับอีกนิดนึง เรามาคิดใหม่นะครับ6 5 36 6 36 36ใส่6ทด3ครับ 6 1 6 6 2 12ก็จะกลายเป็น15ครับเรามาบวกกันครับผมก็ได้6 5บวก2 7แล้ว5 7 6 5 7 6แล้วก็มาหา26กันนะครับ อ๋อไม่ใช่อันนี้คือ26โอเค5 7 6นะครับผมคือคำตอบของสมการนี้ถ้ามันถูกต้องครับผมคือคำตอบของ พีทาโกรัสนี้นะครับว่าจะถูกหรือเปล่าถ้าไม่ถูกมันก็จะไม่เท่ากันครับผม มาดูที่24 4 1 4 4 8 4 3 2 4 4 16ทด1 4 4 4 2 8 2 2 2 2 4 4 4 4 2 8 2 2 2 4 6 7 1 5 5 7 6นะครับผมเป็น5 7 6เหรอ ไม่น่าใช่แล้วนะครับ คิดใหม่ก่อนนะครับผมลบกระดานแป๊บ ผมว่าผมต้องคิดอันไหนผิดสักอันหนึ่งนะครับ โอเค24 24 4 4 2 8 3 2 4 4 16 4 1 4 4 2 8 9 4 1 4 4 2 8 2 1 2 2 2 4บวกกันครับได้6 7ลด1ให้เป็น5 7 6ครับผมแสดงว่าผมต้องคิด26ผิดแน่นอนครับ แล้วก็มาเริ่มคิด26ใหม่นะครับ6 1 6 2 2 3 8 4 4 5 30 6 6 36 6 1 6 6 2 12 12 15 2 1 2 6 1 6 2 12ลด1 2 2 2 4 5โอเค จะได้เป็น6 7 6นั่นเอง กลายเป็น6 7 6อันนี้กลายเป็น6 7 6นะครับผม อันนี้กลายเป็น5 7 6บวกกับ10กำลัง2ครับผมก็คือ10 10นะครับ10 10เป็น100พอมาบวกกันปุ๊บอ้าวได้เลยครับผมเป็น6 7 6ครับผมซึ่งแน่นอนครับข้อนี้ก็ต้องตอบข้อแรกอยู่แล้วแน่นอน นะครับผมก็สำหรับนี้ fAG ก็ขอลาทุกท่านกันไปก่อนครับผมอาจจะยาวนิดนึงแล้วอาจจะผิดพลาดนิดนึงแล้วผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็สำหรับนี้ขอลาทุกท่านกันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ